สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานจากค่าย บี บี กาเล็กมาแนะนำกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ek โฉมตาโต ปี สองพัน เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วนนะครับ สภาพสีรถสวยๆ ใส่ค้ำล่าง กระจังหน้าแต่ง หางหลัง จัดทรงคูเป้มาให้ ใส่ลิ้นหน้าสวยๆ ของสปูน เครื่องยนต์เดิม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี VTEC สภาพแห้งๆนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน พร้อมใช้งาน ภายในสะอาดระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ มีแอร์แบ็ก แอร์เย็น วิทยุซีดี เบาะหนังดำสภาพดีไม่เปื้อนไม่ขาด กระจกปรับข้างไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบาน เกียร์ออโต้เปลี่ยนได้ปกติทุกเกียร์นะครับ ใส่ค้ำหลังเคมาให้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ ใส่ล้อแม็กขอบสิบห้ามาให้ ยางยังดีสี่เส้น ใส่เฮดเดอร์เลส รถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารพร้อมโอน ดูรถได้ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ เบอร์โทรติดต่อผู้ขายจะอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ หรือแชทเฟซสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ
Okay, are you ready? Well, I better put the toss. Rock it, but it's on like that.
Three, two, one.